ไหนที่เขาป่าเนาะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อเที่ยงกับบุกฝน บุกฟ้า ผ่าฝน <laughs> ฝ่าฝนมาหาอาจารย์ 46 ครับท่านผู้ชม เพราะว่าพ่อเที่ยงกะเดินทางมาทางกาฬสินธุ์ ก็จะมาติดตามสูตรหวยคำนวณเนาะ สูตรหวยคำนวณบ่ว่าจะเป็นเซียนติ๊กครับผม งวดก่อนเข้าทั้งบนทั้งล่าง และอีกท่านหนึ่งกะสูตรหนึ่งก็คืออาจารย์ 46 ครับท่านผู้ชม อาจารย์ 46 วัดท่าช้างน้อย อำเภอสามชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม งวดก่อนพระอาจารย์เพิ่นเน้นให้เป็น 73 ครับผม ล่าง 73 ตรงๆ เลยครับท่านผู้ชม งวดนี้พ่อเที่ยงก็เลยมาติดตามเอาสูตรหวยคำนวณของอาจารย์เอาไปฝากเอฟซีอีกครั้งหนึ่งครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางจะไปที่วัดท่าช้างน้อยครับ เดี๋ยวถ่าเบิ่งครับท่านผู้ชม ถ่าเบิ่งนำพ่อเที่ยงว่ามื้อนี้พระอาจารย์ 46 จะให้ตัวใดเป็นตัวเด็ดๆ เน้นๆ สำหรับงวดของวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2564 ครับผม เดี๋ยวเจอกันอยู่ที่วัดท่าช้างน้อยเลยครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ตอนนี้พ่อเที่ยงก็เดินทางมาถึงวัดของพระอาจารย์ 46 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่อเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นจะอยู่กุฏินี่แหละครับ เป็นคล้ายๆ หลังเป็นบ้าน แต่ว่าก็เป็นกุฏิเนาะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นเป็นวัดป่าครับ วัดป่าคล้ายๆ วัดบ้าน อยู่อำเภอสามชัยนี่ครับ เดี๋ยวเฮาลองไปติดตามเบิ่งครับท่านผู้ชมว่ามื้อนี้อาจจะได้ตัวใดเด็ดๆ หรือบ่ หรือว่าจะเป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมคิดไว้อยู่แล้วเนาะ ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชม เพราะว่างวดก่อนนี่พระอาจารย์ก็เน้นให้ครับ 73 ตรงๆ เลยครับ เลขล่าง งวดนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ตัวเลขที่เป็นตัวที่มันจะออกของงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2564 อีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ เพราะว่าของพระอาจารย์นี่มันก็เข้ามาหลายงวดคือกันครับท่านผู้ชม ไปครับ เดี๋ยวเราเดินทางเข้าในกุฏิของพระอาจารย์เลยครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ สวัสดีทั้งสองช่องแล้วเนาะ มื้อนี้กับคือเก่าครับท่านผู้ชม พ่อเที่ยงกะรับหน้าที่แทนแอดมินไอคือเก่า เพราะว่าแอดมินไอเพิ่นก็บ่ได้เดินทางมานำ ยังติดเรียนอยู่ครับ ติดเรียนอยู่
ก็เห็นอยู่อันนั้น
พระอาจารย์คิดจังไดคือว่า 64 ครับผม
ว้าย
ฝันบ่ครับ หรือเป็นจังได
ฝันแล้ว อ๋อ มันใหญ่ไปหากันยามใดมันออกยามนั้น
โอ้ มันเป็นจังซี่บ่ครับ
ปากกาแดงขีดเส้น
นี่ครับท่านผู้ชม พอเที่ยงก็ใจเบิ่งเป็นงวดของที่ผ่านมาครับผม ที่ว่าพระอาจารย์เพิ่นบอกว่ามันเข้าตรงๆ ครับ ตัวเน้นนี่แหละครับท่านผู้ชม ตัวเน้นที่พระอาจารย์เน้นให้นี่แหละครับท่านผู้ชม เห็นบ่ครับ ซึ่งงวดก่อนมันจะมี 61 63 แล้วก็ 73 19 57 ครับผม
เอาตัวน้อยนี่นะ เพราะว่า
สามตัวเป็น 519 418 แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นเน้นให้สองตัวครับท่านผู้ชม เป็น 73 กับ 19 ตัวเน้นๆ ครับ ก็ออก 73 ตรงๆ ครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นงวดของวันที่ 1 มีนาคมนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ออกไปแล้ว วันนี้พอเที่ยงจะให้มาเบิ่งครับท่านผู้ชม ให้ดูนะครับ เออ นี่
ลอกมา
เบิ่งครับ โอ้ย ขอบคุณบุญธรรมครับ บุญธรรมนำโชคนะครับ เอาโชคมาให้พ่อเทือง มาให้ FC ครับผม
กรุงไทยเด้อ
เอามาให้ท่านผู้ชมเนาะ
ลืมกรุงไทย
เขียนกรุงไทย
ครับ เดี๋ยวเพิ่นเขียนเบอร์ธนาคารนำก่อนครับผม เพราะว่ามันก็มีหลายท่านอยู่ครับ บางคนเพิ่นแม่นว่าบ่ถืก เพิ่นก็อยากทำบุญจังซี่นะครับท่านผู้ชม เพิ่นก็สามารถโอนมาทำบุญได้ เพราะว่า
ท่านใดที่
คนไทยเฮานี่ก็เป็นคนพุทธ ศาสนาพุทธส่วนหลายเนาะ
46 ไปนะคะ ก็มีหลายคนนะคะที่ถูก
นี่ครับ เป็น
มานะคะ สำหรับงวดนี้ก็จะเป็น
งวดนี้จะเป็นงวดของวันที่ 16 มีนาคม
แต่พิมพ์ที่มี 10 ตัวเองเนาะ
ว่าคันผู้ใดโชคดีก็ให้โอนเงินมาทำบุญตามเลขที่บัญชีนี้เลยอะ
ครับ แม่นแม่นครับท่านผู้ชม ตามที่เจ๊ตังว่าล่ะครับ ถึงว่าจะมีโชคหรือบ่มีโชคอยากร่วมทำบุญเนาะ มันการทำบุญนี่คนไทยเฮาเป็นชาวพุทธอยู่แล้วครับ กะจักสิว่าจังไดล่ะครับ คนเฮาเกิดแก่เจ็บตายเนาะ เกิดมามันก็ต้องทำบุญให้แก่ครอบครัวตัวเอง หรือว่าเสริมดวงบารมีให้แก่ตัวเองครับผม เพราะว่ามันก็มีเท่านี้แหละครับ คนเฮากะถูกกะทำบุญครับ บ่ถูกอยากทำบุญกะโอนมาได้ครับผม เพราะว่าซอยครูบาอาจารย์เพิ่นสร้างวัดสร้างวาเนาะ เพิ่นก็เป็นพระนักพัฒนาครับผม
ลอตเตอรี่ไว้เลย 64 นี่
นั่นครับ เห็นบ่ พระอาจารย์บอกแล้วครับ
ผมตามมาสี่งวดแล้ว
งวดนี้พระอาจารย์บอกแล้วครับว่า 64 ไปหาซื้อเลย เหมาเลย แผงไหนมีนั่น ลอตเตอรี่ออกมาแผงไหนมีเหมาครับ 64 นี่มาครับท่านผู้ชม พอเที่ยงจะให้เบิ่ง
เน้น 64 บ่
เป็นงวดของวันที่
พ่อกันที่หัวนี่
60 64
16 มีนาคม พ.ศ. 2564 นี่ครับ เป็นชุดของงวดวันที่ 16 นี่แหละครับ ที่พระอาจารย์เพิ่นเน้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าถ้าบ่เน้นนี่จะมีอยู่ประมาณ 8 ชุด 85 64 62 60
เขียนงามเลยเนาะ
95 53 75 71
งามเลยครับ
แต่ว่าพระอาจารย์บอกว่าเน้นๆ นะครับ เป็น 60 64 แล้วก็ 95 เน้นให้ 3 คู่ครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นจะมักแฮงกับตัวนี้แหละครับนี่ 64 พระอาจารย์บอกว่าลอตเตอรี่ออกมาเมื่อใดเราเห็นเหมาแผงเลยเด้อครับนี่ ตัวนี้เหมาแผงเลย เหมาแผงเลยครับ มีที่ไหนเจอที่ไหนเอาเก็บไว้เลยครับ ตัวนี้นี่ 64 นี่
เดี๋ยวเขาออกจากนี้ไปให้ต้องพิจารณา
เป็นหยังจะว่าพระอาจารย์เพิ่นมัก 64 ว่ามาเบิ่งครับ มาเบิ่งสามตัวที่พระอาจารย์เพิ่นจับคู่ให้ครับ สามตัวก็จะเป็น 760 เห็นบ่ 760 นี่ก็เป็นตัวเน้นครับ นี่เห็นบ่เอาตัว
ค่ะ
7 มาใส่จับเป็น
เอา สาม 60 ใส่ท้าย
แม่นบ่ เอาเลข 7 มาใส่หน้า เป็นหลักร้อย
ค่ะ
แล้วก็เป็น 760 ละที่อย่างที่พระอาจารย์เพิ่นเน้นให้นี่ ตัวนี้เลยครับนี่ 864 เห็นบ่ครับท่านผู้ชม 864 ซึ่ง 64 เนี่ยพระอาจารย์บอกว่าให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ
ค่ะ
ถ้าออกมาวันไหนเห็นเหมามาเลยครับท่านผู้ชม เหมามาเลยอย่าพลาดเด้อครับนี่
พิจารณาเด้อท่านผู้ชม
รอบของสี่เด้อรอบ
เขาคู่งวด
ครับ
รอบของสี่นี่มาได้เป็นสี่มันบ่มาหรอก
อาจจะขีดเส้นใต้ให้
งานครบรอบเล่าสิมา
นี่ครับ
บางหันเล่าเดินถอยหลังเนาะ บาดที่นี่เดิน
บุญธรรมก็นำโชคให้อย่างเดียวครับมื้อนี้ ขีดเส้นใต้ให้อย่างดีครับ บอกว่าเน้นๆ นะครับ ตัวนี้
เลขไปที่มันมีเลขสี่ได้เด้
เจ้าค่ะ แม่นอยู่
มันเน้นๆ รอบเล่าเนาะ บาดที่นี่มันรอบของเราหรอก บาดที่นี่มา บาดนี้ละ 64
มันเป็นดาวเลยครับอาจารย์
มันเป็นดวงดาวที่มันนั่นขับเคลื่อนเนาะ มันนั่นแต่นั่นนี่มันใหญ่
อาจารย์เว้าอยู่ค่ะ มื้อนั้นว่า
85 64 62 60 95 53 75 71 ครับ จะมีอยู่แปดชุด
ใหญ่มาหาแปดก็ออก 38 เนาะ เก้าใหญ่มาหาสามออก 39 วะ รอบนี้บัดนี้นี่ สี่ใหญ่ลงไปหาหก ออก 46 แล้วบัดนี้นี่ ครับ ออก 64 นี่นะ
สี่มาแม่นบ่ค่ะ
งานมันก็สิไปถึงกันไปเด้
แต่ว่าตัวที่พระอาจารย์เน้นให้จะเป็น 60 64 95 ครับท่านผู้ชม
กันนี่คือกันเนี่ยตามหลัก
สี่กับศูนย์
เนาะ เบิ่งเอาครับท่านผู้ชม เบิ่งเอา
เรื่องดวงดาวให้ฟัง
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
พระอาจารย์ 64
เราก็แค่ให้เป็นแนวทางครับผม เป็นแนวทางของงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2564
คนก็สิว่าอยู่เป็นหยัง พี่นี่ก็บ่มาจักเทื่อ บ่มาแล้วมันถอยหลังเนาะ
อ๋อ มันถอยหลัง บัดนี้มันมาแล้วเนาะค่ะ
บัดนี้ได้เดินหน้าได้บาดนี้
อ๋อ งวดที่ผ่านมาบ่ครับ
เดินหน้า ย้ายมื้อวันที่ 9 นี่เนาะ
งวดที่ผ่านมาน่ะบ่ครับอาจารย์
บ่ งวดนี้ละ งวดสิมานี่
อ๋อ
สี่มา
บอกว่า
แต่ก่อนนั่นถอยหลังอยู่ตั้งบักโดนเนาะ
โอ้ งวดก่อนนี่เพิ่นจะถอยหลังมาซะเลข 4 นี่
แม่น เดินบ่ปกติ ว่าง่ายดวงดาวเดินบ่ปกติ
ครับ อ๋อ งวดนี้มาเต็มที่แม่นบ่
ว่างวดนี้เดินหน้าของคุณแล้วลงไปหาหกเนาะ เป็นครูธาตุเนาะ
ค่ะ
ก็แม่น ก็แม่นจะ
มางวดนี้ก็งวดรู้จังสิมาอีกอยู่เด้ เพราะว่ามันสินำกันไปเด้ ประเทศนี้บ่ได้ถอยหลังกลับคืนมาคือเก่าแล้ว
ครับ มันติดตามไปเรื่อย
โอ้ เนาะครับ
เดินหน้าไป
ถ้าเปรียบเทียบคนแม่นบ่ล่ะ ถ้าเปรียบเทียบคนเฮานี่ ถ้าถอยหลังมันก็สิมาบ่ถนัด มันบ่ไปบ่ถนัดนี่ ครับ ถอยไปจักสิหยังไปไสเนาะ สิไปเข้ากับหมู่ก็ยากเด้ ครับ มันสิบ่เห็นหมู่สิ ว่านี่เดินหน้าแล้ว
เดินหน้ามาแล้ว
เดินมา เดินหน้าเต็มสูบครับ
งวดนี้ ย้ายวันที่ 9 พร้อมแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
เลข 9 ก็เลขมงคลพร้อมเนาะครับ
แม่น นี่ย้ายวันที่ 9 ก็ได้
อ๋อ เอาครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่
ผู้ซื้อเป็นก็ตีลังกาลงไปหั่น 49 นำมัน เพราะว่ามัน
แม่นแม่นนี่เนาะครับอาจารย์เนาะ เพราะว่า 6 กับ 9 นี้ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะ
94 64 46
แม่น
ค่ะ
ตัวเน้นๆ นี่ก็คือ 49 94 64 46 ครับ ตัวที่พระอาจารย์เพิ่นเน้น
โอ้ คือถ่ายชัดค่ะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ชัดเจนดีว่า โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณบุญธรรมครับ บุญธรรมเพิ่น อันเป็นเอื้ออำนวยให้ในการถ่ายทำครับผม เห็นชัดเจน
เลขที่บัญชีด้วย
เอาบัดนี้ครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่อยากร่วมทำบุญเนาะ พอเที่ยงก็จะอ่านหมายเลขบัญชีของพระอาจารย์ทางวัดให้ครับ จะเป็นเลขบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับ เป็น 4040739973 ครับผม 4040739973 ธนาคารกรุงไทยนะครับ กะเพื่อว่าท่านใดอยากร่วมทำบุญสร้างวัดสร้างวาครับผมเนาะ กะอย่างพอเที่ยงเคยเว้าเกริ่นไปนั่นล่ะครับ คนเฮากะสร้างเสริมบารมีให้ตัวเองเนาะ การสร้างบุญสร้างกุศลนี่กะให้แก่ครอบครัว มันเป็นบุญกุศลเฮา ถึงว่าจะเฮ็ด แต่สมัยก่อนเพิ่นว่าอยู่เด้ เฮ็ดชาตินี้เอาไว้ไปกินชาติหน้า แต่ว่าคุมื้อนี้มันเห็นไวอยู่เด้ท่านผู้ชม
ค่ะ
เห็นไวครับ เห็นไว เฮ็ดชาตินี้ก็ได้ชาตินี้ละ เพราะพอเที่ยงเห็นหลายหลายหลายคนหลายๆ สถานที่ละครับ เพิ่นเฮ็ดมาละเพิ่นก็รู้สึกว่าชีวิตในครอบครัวเพิ่นก็ดีขึ้นจังซี่นะครับ ฉะนั้นเฮา
ชาติหน้าต้องเฮ็ดชาตินี้ไว้ก่อน
แม่น เฮ็ดชาตินี้มันก็จะได้ชาตินี้ละ แต่ว่ามันสิช้าสิไวแหน่จักหน่อยเท่านั้นล่ะครับ
เขียนนั่นน่ะเนาะ เขียนป้ายนี่ครับว่า
ซอยกันครับท่านผู้ชม ซอยกัน บางท่านบ่ได้ซื้อหวยอยากร่วมทำบุญก็ร่วมทำบุญมาได้ครับผม โอนมาหมายเลขบัญชีนี่แหละของพระอาจารย์ครับเนาะ
7571
อาจารย์สนะท่านผู้ชม แบบพอเที่ยงบอกให้ฟังกันละ
ถ้าผู้ใดทุนหลายอยากซัวก็ซื้อเบิดแปดคู่
ครับ
แน่นอนแม่นบ่ครับอาจารย์
แน่นอนแปด
ถ้าแปดคู่นี่แน่นอนเลย
สำหรับคนมีทุนหลายเนาะเจ้าค่ะเนาะ แต่ว่าคันไผทุนหน่อยก็เป็นทางเลือกเน้น
โอ้
สาม
โอ้ แต่ว่าของพระอาจารย์นี่ คันว่าของพระอาจารย์คันว่าฟันธงก็แน่นอนอยู่เด้
เนาะ
คันว่าเน้นให้แล้วก็ โอ้ แน่นอนอยู่เด้นี่
สวยงามเด้ ผมว่าเป็นเลขสวยงาม
นี่อย่างตัวนี้เนาะ
ไปไว้เลยเด้
แม่นแม่น
อย่างนี้งวดที่ผ่านมาเห็นบ่ท่านผู้ชมนี่เห็นบ่ เน้นให้นี่ เน้นให้แค่สองตัวครับ เป็น 73 กับ 19 เท่านั้นเน้น เออ ซื้อง่ายเนาะ
มาจากกัน
ค่ะ
สองสูตรสามสูตรมันเอาคัดออกมา
ค่ะ
จังมันจังเน้นได้ซ้ำนี่นะแต่มันสิเข้าแต่ตัวเน้น
ค่ะ
มันบอกว่ากันเน้น 93 มันมาแต่กี้แต่ที่มันเน้น 73
ค่ะ
แต่มันก็เข้าตัวเน้นนี่นะ เน้น 15 มันก็ออก 15 นี่แหละ
เจ้าค่ะ
แต่เก่าว่ามัน
<laughs> ครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นสูตรหวยคำนวณของอาจารย์ 46 ซึ่งงวดก่อนเพิ่นก็ให้เน้น 73 ก็ปรากฏว่าเข้า 73 ตรงๆ ครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องไอสตาร์ชาแนลนี่เด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยที่อยากเฮ็ดคลิป อยากหาเงินไปเป็นทุนการศึกษา ครับ คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเฮงๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจน มีเงินมีทองใช้กันสุผู้สุคน ไปละครับ ป่าอ้อย